อัปเดตลุคให้ครบเครื่องด้วยหมวกพีชพรีเมียมแซนด์วิช หมวกที่ทำจากผ้าพีชพรีเมียมละเอียดเป็น cotton 100%ใส่แล้วอยู่ทรง โครงหมวกสวย และปีกหมวกมีกุ้นสีขาวรอบปีก เพิ่ม detail ให้ดูพรีเมียม สายปรับรางเลื่อนง่าย สะดวกปรับให้เข้ากับขนาดไซส์ที่ต้องการ ให้ทรงเข้ารูปมากขึ้น ด้วยหมวกที่เป็นทรงเบสบอล 6 ชิ้น ทรงหมวกออกแบบให้โชว์ความสวยของหมวกครบทุกมุม ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ใส่แล้วเข้ากับทุกรูปหน้าได้สบายๆ เหมาะทั้งสายคลาสสิก สายสปอร์ต หรือสายทางการ ใส่ได้ทุกวัน ใครชอบลุคสายเรียบๆ ก็จับคู่กับเสื้อยืด สายชิลก็ match กับชุดง่ายๆได้หมด และที่เด็ดสุดคือ หมวกพีชพรีเมียมแซนด์วิชมีให้เลือกถึง 8 สี เลือก match กับเสื้อผ้าได้ตามสไตล์ จะสีสดหรือสีคลาสสิกก็ครบ มาพร้อมบริการปักสกรีนแบบไม่มีขั้นต่ำ เหมาะสุดๆสำหรับใครที่อยากได้หมวกมีโลโก้เป็นของตัวเอง ใครชอบแบบไหนสีไหนจัดเลย หมวกพีชพรีเมียมแซนด์วิชใส่สบายอยู่ทรงสวยทุกมุมมอง